แมวเหมียวยอดกตัญญู ณ บ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ห่างไกลจากหมู่บ้านผู้คน มีคุณยายวัย 80 ปี อาศัยอยู่กับเจ้าแมวเหมียว เจ้าแมวเหมียวตัวนี้ มีขนปุยสีดำผสมกับสีขาวอ่อนๆ คล้ายกับลายเสือ คุณยายจึงตั้งชื่อให้เจ้าแมวเหมียวตัวนี้ว่า เจ้าแมวน้อยลายเสือของยาย และในทุกๆวัน เจ้าแมวน้อยลายเสือจะมานั่งอยู่ริมหน้าต่าง เพื่อสอดส่องดูผู้คนผ่านไปมา บ้าง ก็มีชาวบ้านออกมาล่าสัตว์ และมีฝูงนกที่มาจิกกินอาหารที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ทำให้เจ้าแมวตัวนี้ชอบมานั่งที่ริมหน้าต่างเป็นประจำในทุกๆวัน เจ้าแมวเหมียวมีความฉลาดและแสนรู้มาก เขาจะนอนบนที่นอนที่คุณยายจัดเตรียมไว้ให้ และจะฉี่หรือว่าถ่ายอุจจาระในกระบะดินทรายที่คุณยายจัดเตรียมไว้ให้ในห้องน้ำ และถ้าวันไหนคุณยายทำงานบ้าน หรือว่าทำงานสวน เจ้าแมวเหมียวก็จะมานั่งเฝ้าคุณยาย ราวกับว่ามันสามารถช่วยคุณยายทำงานได้ ทำให้คุณยายมีความสุขมาก ถึงแม้ว่าลูกๆของคุณยายจะไม่ได้มาเยี่ยมคุณยายบ่อยๆ แต่คุณยายก็มีความสุขที่มีเจ้าแมวเหมียวอยู่เป็นเพื่อน อยู่มาวันหนึ่ง ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของคุณยาย และอาหารหมดลง ทำให้คุณยายต้องขับรถเพื่อออกไปซื้ออาหารและเครื่องใช้ในเมือง คุณยายจึงล็อกประตู แต่คุณยายได้เปิดมุ้งลวดหน้าต่างเอาไว้ เพื่อให้เจ้าแมวเหมียววิ่งเล่นในบ้าน และไม่ให้เจ้าแมวเหมียวออกไปข้างนอกบ้านด้วยความเป็นห่วง เมื่อคุณยายขับรถออกไปจากบ้าน เป็นเวลาหลายชั่วโมง ทำให้เจ้าแมวเหมียวกระวนกระวาย วิ่งรอบบ้าน รอคุณยายกลับมา เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ก็ไม่ได้ยินเสียงรถ หรือว่าวี่แววของคุณยายว่าจะกลับมา ทำให้เจ้าแมวเหมียวกระวนกระวายใจมาก และในวันนั้นเองก็เกิดพายุลูกเห็บ และฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เจ้าแมวเหมียวกระวนกระวายใจ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นห่วงคุณยายมาก ทันใดนั้นเอง เสียงประตูโรงรถก็ดังขึ้น เจ้าแมวเหมียวมันรีบวิ่งจ้อ มารอที่หน้าประตู เมื่อคุณยายจอดรถ คุณยายก็หิ้วของพะรุงพะรัง ที่ซื้อมาจากในเมือง เพื่อเข้ามาเก็บในบ้าน และในวันนั้นเอง พายุลูกเห็บได้โหมลงมาอย่างหนัก ทำลงกระโชกแรง และน้ำป่าไหลหลาก ทำให้น้ำป่า พัดพา กระแสน้ำมาอย่างแรง และได้พัดบ้านของคุณยาย ทำให้คุณยายนั้น ถูกกระแสน้ำพัดไป เจ้าแมวเหมียว พอมันเห็นคุณยายถูกกระแสน้ำพัดไป ด้วยสัญชาตญาณ ของแมวนั้น เขาสามารถที่จะใช้เท้าเกาะและแขนดึงสิ่งต่างๆไว้ได้ มันจึงใช้เท้า ยันกระบะทราย ที่คุณยายวางไว้ให้ฉี่ มันเททรายออกทั้งหมด และมันได้โยนกระบะทรายให้คุณยาย ทำให้คุณยายได้เกาะกะละมังกระบะทรายเอาไว้ และเจ้าแมวเหมียว ก็ได้ยื่นมือไปจับมือคุณยายเอาไว้ ราวกับว่ามันรู้ว่าจะช่วยคุณยายไว้ได้ยังไง คุณยายและเจ้าแมวเหมียว ได้เกาะอยู่ในกระบะทราย และได้เกาะเอาต้นไม้ไว้ จนเวลาผ่านไปค่อนคืน และเมื่อพายุสงบลง หน่วยงานทางราชการในหมู่บ้าน ก็ได้เข้ามาช่วยคุณยายกับเจ้าแมวเหมียวเอาไว้ เจ้าแมวเหมียวและคุณยาย ปลอดภัย และคุณยายได้รับการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้าน และเมื่อลูกๆของคุณยายได้รู้ข่าวว่า คุณยายและเจ้าแมวเหมียว ถูกพายุ และถูกกระแสน้ำพัดไป จึงได้รีบมาเยี่ยมคุณยายที่บ้าน และลูกๆกังวลและเป็นห่วงคุณยายมาก ด้วยความที่คุณยายก็อายุมากแล้ว ลูกๆจึงชวนคุณยายไปอยู่ด้วยกันในเมือง แต่คุณยายมีความสุขที่จะอยู่บ้านหลังนี้กับเจ้าแมวเหมียว ลูกๆจึงได้พากันซ่อมแซมบ้านให้คุณยายให้กลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม และได้จ้างพยาบาลพิเศษเพื่อมาดูแลคุณยายในทุกๆอาทิตย์ และคุณยายก็มีความสุขกับเจ้าแมวเหมียวยอดกตัญญู นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดี สวัสดีค่ะ